สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับเป็นชุดหน้ากากนะครับของฮาร์เลย์นะครับ ส่งมาทำสีกับทางร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นความเงานะครับ ตอนนี้เป็นเวลารีวิว4โมง20นาทีนะครับ4โมงเย็น20นาที ความเงาก็ประมาณนี้นะครับ หน้ากากฮาร์เลย์นะครับ ส่งมาทำสีกับทางร้านนะครับ เงาไหมฉ่ำไหมดูเอาตามคลิปเลยครับ สนใจทำสีชิ้นงานกับทางร้านนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทางร้านทำสีชิ้นงานมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2K นะครับ หรือว่า powder coat นะครับ นี่นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ